ครับ ดูป้ายแบบนี้นะ มันชี้ไปทางซ้ายใช่ไหม
มันชี้ไปตรงนี้เหรอ
ใช่ แล้วมีป้ายแบบนี้กี่อันไหนนับที่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่ะ ป้ายที่ชี้ไปทางซ้ายมีรูปอะไรมั่งครับ
เราจะมีไป
อันนี้รูปอะไรหมี
หมี
ไหนดูซิว่าอันไหนคือหมี
มีมันจะอะไรจะ อันนี้
อาวงลูก
เบอร์แล้ว
มีหมีแล้วมีนกเพนกวินเห็นไหม
เราจะ
แล้วก็ป้ายที่สองก็จะมี
นี่น้องเบตตี้เหรอ
อันนั้นคนละป้ายกัน นี่ดูอันนี้ก่อน นี่ป้ายที่สองก็จะมีนกแก้ว ไหนนกแก้ว
อืม อืมนี่น้องแก้ว
อ่าวงแล้วใช่ไหม
เอา
แล้วก็ลิง
แม่จัง
ครับ
อันนี้มันจะเจออะไรจ้ะ
ดูก่อนนี่นี่ดูนี่
อืม
อันไหนลิง
อันนี้
ครับ
อันนี้มันจะเจออะไรจ้ะน่ะ
ดูแม่ก่อนนี่ดู แล้วก็มีกวางอันไหนกวาง
จังอันนี้เปิด
ครับ วงครบหมดแล้วใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วหนูดูป้ายที่ชี้ไปทางขวา
อันนี้มันจะเจออะไรหนูบอก
ไม่เกี่ยวลูก ดูที่แม่พูดก่อน นี่ ป้ายมันชี้ไปทางขวา นี่ก็จะมีหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่ะดูป้ายแรก มีฮิปโป อันไหนฮิปโป
โบอันนี้
แล้วก็เสือล่ะ
สวยอันนี้สวย
แล้วก็สิงโต
อันนี้สีเดิมแต่เดิม
แล้วป้ายที่สองก็จะมียีราฟ อันไหนยีราฟ
อันนี้
วงครับ
นี่มันจะแต่ใช่ไหม
วงก่อนลูก
อันนี้มันจะแต่ไหม
กัดกันสิ แล้วกับป้ายทางซ้ายเนี่ย มีอะไรมั่ง
มีจ้า
มีหมี
มีหมี
แล้วก็มีนกแก้วมีไหม
มี น้องแก้ว
มีลิง
มีน้องแก้วมี
มีลิง แล้วก็มีกวางไหนนับซิว่ามีกี่ตัว
หนึ่ง
นับสิ
สอง สามสี่
ครับ ไม่เกี่ยว
ห้า
แล้วก็ป้ายที่ชี้ไปทางขวามีตัวอะไรมั่ง มีฮิปโป
หลอด
ไหนชี้ฮิปโปสิ
ปอ พี่ปอ
นี่ฮิปโปแบบนี้ นี่ดูในรูปนี่ แล้วก็มีเสือ ไหนเสือ
อันนี้
สิงโต
สีแดง
แล้วก็มี
มีอะไร
ยีราฟ อันไหนยีราฟแบบเนี้ย ยีราฟ
หลอดแดงมีแล้วมี
ไหนนับที่ว่ามีกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
นับที่ละวงสิ หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่ นับอย่างนี้นี่
อันนี้หนูจะเต็มหมดแล้วใช่ไหม
ครับ